นะ
เดี๋ยวรถอะไรมาวันเนี้ย
นั่นน่ะแก้วแล้วนะ
ทั้งลมทั้งฝนทั้งฟ้าไฟดับ โอ้ครบเครื่องครับ
เอาแก้วเอาแก้วแก้วหายแก้วหายกระสอบ
ไปดูในตู้เย็นนะไอ้หมู
เดี๋ยวนะ กระสอบกระสอบ
โอ้ยส่งหนังมากเลยอะ
กระสอบพัน
แต่ที่นี่เนี่ยน้ำแข็ง
ย้าย
บาหายเห็นสักอย่างเลย
ย้ายอยู่แล้วเลย
เอาเอา
หายไปเนี่ยเนี่ย
ยังยัง ยังจะมาถ่ายรูปอยู่ คือรถตู้กลางทางเขาเปิดไฟตู้อ่ะ
มันอยู่กับตู้หมดแล้วเนี่ยผมไม่ส่งหนังแน่เลย
เขาเรียกไฟหมากครับ ไม่ใช่ไฟคู่
ไม่มีกี่แล้วเหรอ
เราจะบันทึกภาพ
จะเล่าเรื่องความตื่นเต้นให้ฟังเหรอ
อืม
คือจะเลี้ยวเลี้ยวตรงนี้ก็มาได้เพราะมาหัน
เราจะบันทึกภาพเหตุการณ์วันนี้
ได้ฟังนี้คือ
แสดงว่าไม้
ไว้เป็นประวัติศาสตร์
หันหันตังตรงตังประวัติศาสตร์เลยพี่
เฮ้ย เดี๋ยว
เอออันนี้
ประวัติศาสตร์เลย
น้ำแข็งก็มีเฮ้ยไข่ปิ้งว่ะไข่ปิ้ง
นี่ครับ เจอแล้ว คนที่ขโมยของในตู้เย็นไปกินเจอแล้วครับ ขอดูหน้าชัดๆหน่อย
เออไข่ปิ้งไข่ปิ้งลำแล้วไข่ของไข่ของไข่
เอาไปวิ่งเลย เอาวิ่งเลยวิ่งเลย